เอาในแหวนนะ
ยังเป็นแหวนคู่ธรรมดาปกติ
เอาเหรอ
ยังยังยังไม่เป็นแบบแหวนก็เป็นกะรัต
อันนี้คือเข้าเรื่องยังคะ
เข้าเรื่องยังยังอ่ะ
อันนี้คือเอายังคะหรือว่าเราแค่เมาส์เฉย
ยังยังเอาดาวดาวดาวฝากงานวันนี้หน่อยลูกฝากวิชี่ครับ
ๆงานวันนี้นะคะก็เรามาเรียกว่าเป็นการเปิดตัว Vichy Collagen Specialist สิบหก Serum จริงๆ
อ๋อ
เราทำงานกันมาตั้งแต่ตัวเป็น Viral Ad แล้ว แล้วก็ลองใช้มาแล้วเรา happy มากๆนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ดาวอายุแบบจะ สามสิบเจ็ด แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเนาะโอเคไม่เกี่ยว ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องรอ
อ๋อ
สามสิบ บวกถึงใช้ได้นะคะ ยี่สิบห้า หรืออะไรต่างๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วอ่ะคอลลาเจนเราอ่ะมันลดลงตั้งแต่แบบตั้งแต่เราเข้าแบบ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้แล้วมันลดลงทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าอะไรดี อีกหนึ่งเวชสำอางจากวิชีที่เราประทับใจมากๆ แล้วก็คนไทยน่าจะ happy เพราะว่ามันเนื้อดีมากๆ มันทาลงไปปุ๊บตอนเช้า
จริง ซึมเลย
ซึมไว แล้วก็ลงกันแดดแล้วลงเครื่องสำอางต่อได้โดยที่ไม่กระทบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ให้ดาวฝากหน่อยครับสำหรับวิชี่ตอนนี้ครับ
ก็ฝากวิชีเรียกว่าเป็นตัว Collagen Specialist สิบหก Serum ด้วยนะคะเดาว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับใครที่กำลังหา อะไรที่แบบ anti aging แบบที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะทำร้ายผิวเราไม่ต้องกลัวแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอเป็นวิชีอย่างหนึ่งก็คือเขาคัดสรรมาดีมากๆ มีผลแลบอะไรต่างๆ ที่เราเชื่อถือได้ แล้วก็ลองมาแล้วอแมนด้าก็ลองมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าพี่ดาวหลายคน
คือ
อุ๊ย
ก็บอกว่า หลายคนก็เลยบอกว่าคู่รักสายคอนเทนต์ช่วงนี้เสิร์ฟคอนเทนต์ฉ่ำยังไงค
อ
เอื
ม
ะ
อ
ก็จริงๆมันมันเหมือนมันกลายเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วด้วยค่ะ แล้วก็พอมีคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็การเป็นตัวเองของเรามันแบบมันสามารถ สร้างความสุขให้ให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็ happy แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้มันกลายมาเป็นอาชีพอะแต่ว่าก็ดีที่เราได้เป็นตัวเองด้วย แล้วก็ได้เป็นอาชีพด้วย แล้วก็ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
บางทีคอนเทนต์มันเข้าหาตัวเองไหมอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็มี
เวลาคิดอะไรมัน
เอาจริงๆ เราไม่เคยเตรียมกันแบบขนาดนั้นเลยนะว่าจะต้องเป็นสคริปต์เป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรื่องชงเรื่องชุดอะไรต่างๆ คือทุกคนก็จะเห็นว่าเราอ่ะก็จะแต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แค่แค่แซวอะค่ะ แต่ว่าก็จะ support ตลอด เวลาที่เขาไปด้วยเขาก็จะไม่ได้เป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ มางานนี้ก็คือได้รับการ approve แล้วก็ทุกอย่างโอเค
ถือว่าชุดนี้ผ่านแล้ว
ผ่านผ่านเขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบ
เหมือน
เหมือน
ใส่อยู่บ้านเนาะใส่อยู่บ้าน
อะไรจ๊ะ
เขาบอกว่าชุดนี้เหมือนแบบเออเหมือนคุณนอนอยู่บนพรมเลย
เบาไปไหมดาว
เออ
ชมใช่ไหม
มันชมใช่ปะ
ชมเนาะเขาชมเรา
ใช่ไหม
แล้วเมื่อเช้ากินชาเขียวเดินออกมา
ชม
เอ้า Santa Claus is coming to town
ดูพลังงานบวกเชิงลบมาก
มีคอนเทนต์ในทุกๆวันสุดๆ
จริงๆเขาชมเราบ้างไหม
เขาชมเขาก็บอกว่าเราก็เออก็ดูดีอะไรอย่างงี้เขาก็โอเคเขาก็ชมค่ะเขาก็พูด คือเขาเป็นเขาเป็นคนที่เหมือนแซวแต่จริง ๆ แล้วอ่ะเขาก็เขาก็ ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเหมือนกันเนาะเรารู้สึกว่าเขาก็ภูมิใจในตัวเราประมาณนึงแหละ
เออรู้สึกว่าเขาแบบข้างรัก
เราเราเลิกซื้อชุดหรือยังคะเลิกเลิกหรือยังชุดผ้า
ฮะ เออก็คิดว่าไม่เลิกนะคะ ยังคงมีเรียกว่าวิสัยทัศน์ในการซื้อเสื้อผ้าในแบบเดิมๆ เพราะเราก็แบบช่วงนี้เราก็ดูแลสุขภาพนะบอกว่า เราก็มีแบบว่าแบบเลขสิบเอ็ดหน้าท้องหน้าท้องหลังเราก็สวย เพราะเราก็คือแบบสกินแคร์เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ก็รีบรีบใส่ในวันที่เรายังใส่ได้
เออ อ่า skincare ก็เข้าอีกไหมคะเนี่ย
ก็ต้องโชว์บ้าง
ใช่
อ่า
เราก็แบบว่าโอเค
แต่ความหวานคู่เราแฟนๆก็อยากจะ
อ่า
unfollow กันหมดแล้วตอนนี้
ก็บอกตรงๆว่าอย่าเพิ่ง unfollow แฟนๆบอกว่าไม่ unfollow ขอบล็อกเลย ไม่บล็อกอย่าบล็อกเพราะว่าคิดซะว่าขอให้เราเป็นความน่าหมั่นไส้ในวันที่gloomy
เออ
ของทุกๆคนก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้แบบเอ้ยอีคู่นี้มาอีกแล้ว ให้มีอะไรให้เมาๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันต้องหวานกันทุกคลิปเลยอ่ะ
หวานกันตลอด
ที่ตีกันพี่ก็เห็นนะ
แต่มันก็ออกมาหวานเหมือนเดิม
เออตีกันก็มีค่ะ
เออ
ตีกันก็มีแต่ว่าก็จะแบบเป็นสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาก็เป็นคนอารมณ์ดี เราก็เป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโอเค
แต่ละครั้งในการทำคอนเทนต์ร่วมกันเนี้ยเราจะต้องมีการคุยกันก่อนไหมคะพี่ดาว
ก็ถ้าสมมติว่ามีการคุยกันก่อน ก็อาจจะแค่บอกค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนะ
อ่า
ที่เหลือก็คืออยากจะพูดอะไรพูดเลย
อืม
เป็นตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แบบ day one อะ
อ่า
มาจนถึงทุกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะมานั่งสคริปต์เลยแต่ว่าคนดูดูออก
อืมมันมีแบบตีกันจริงจังไหมคะพี่ดาว
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
ไม่มีตีกันจริงจังไม่มีไม่มียังยังไม่มีค่ะ
ถ้าขอแต่งอะไรนี้จะต้องทำไหมมีไหม
หลายคน
ขอแต่งเหรอหนูไม่รู้หนู
เออคอนเทนต์เสิร์ฟ
หนูก็บอกเขาแหละว่าแบบว่า เออ ไม่ได้ ไม่ได้กดดันอะไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าขอตรงขอแต่งอะไรก็ขอแบบ ขอให้มีมือถือเครื่องหนึ่งที่แบบซ่อนอยู่ตรงไหนให้เราหน่อย
เสิร์ฟ
เพราะสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะมีmoment
เออ
นะตอนนั้นเหมือนกัน
เออ
ซึ่งเขาก็แบบไม่รับปากนะคะ เพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวต้องเตรียม
<laughs> เขาก็บอกว่าณ moment นั้นมันแบบมันอีกแบบนึงอะไรเงี้ย เราก็แล้วแต่เขาอยู่แล้วค่ะยังไงก็ได้
ปีนี้ทันไหมปีนี้
ปีนี้ไหมดาว อุ้ย
อยากเขาออกงานเหมือนกันเนอะ
เออ
จะได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ได้ไปถามเซาซีอะไรเขา เพราะว่าอยากให้เขาแบบ อยากให้เขาได้ได้เป็นตัวเองจริงๆ เพราะทุกวันนี้ที่เขาดูแลลูก ดูแลเตนิว ดูแลโทกาตัง
และ เออ
ดูแลคนในค่ายอ่ะเดาว่าเขาก็แบบมีความเครียดอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะไปกดดันอะไรเขามาก แต่ก็บอกแหละค่ะว่าเออแหวนเนี้ยมันซ้ำแล้วหลายปีแล้ว
เออนี่ไง
เออ
อยากเปลี่ยน
เออแล้วก็เมื่อเช้าก็โชว์ไปว่าเพิ่งไปทำเล็บมาใหม่เลยนะ
โอ
เอ้อ
สีงานสกินแคร์มากๆถ้ามันยาวอีกนิดนึงมันใส่แหวนแล้วมันสวย
เออ
สวย
สุดๆ พูดแค่นี้ไม่มีกดดัน
เออดาวสักกี่กะลัดดิ
กี่กะรัตยี่สิบ
อุ๊ย
ตั้งไว้ไม่กดดันนะกี่กะลัดดิ
เธอเห็นเธอเห็นแบบพวกนางเอกที่เพิ่งถูกขอไหมยี่สิบกะรัตสิบกะรัตนะ
เออ
สังคมกดดันให้เพชรเราเม็ดใหญ่ แต่สำหรับดาวนะคะดาวว่าเขารู้ใจดาวอยู่แล้ว
เออ
ดาวบอกเขาไว้แล้วว่าแบบดาวชอบที่จะ บางคนเขาจะไม่ค่อยใส่แหวนแหวนแต่งงานในชีวิตประจำวัน แต่ดาวอะเป็นคนที่แบบอยากใส่ไปด้วยทุกที่อะไรอย่างเงี้ย ก็กี่กะรัตหรือเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยมันไม่แล้วแต่เขาพิจารณาเลยค่ะ แล้วแต่ยังไงก็ได้
เดี๋ยวนี้
บางคนได้วิบป๊อป
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วไม่ต้องรอผู้ชายขอ
เออเราขอเองก็ได้นะผู้หญิงขอเองได้นะดาว
เราเสิร์ชฉายเองเลยอะไรเนี้ย
โชว์ลีลาอลังการ
เออ
ยุคนี้เราเปิด
เออ
เออยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
ได้นะยุคนี้
เออยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออยุคสมัยเปลี่ยนลองเราเปิดดูไหม
ผู้หญิงขอได้เลยนะ
ให้หนูลองเปิด
เออให้เราลองเปิดดู
เออ
ต้องเป็นคนไทยคนแรกเรื่องเลย
เออ
คิดว่าคิดว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่ามันรู้สึกขึ้นมาจริง ๆ ว่ามันต้องการณเวลานั้นอยากทำอะไรอย่างเงี้ย อยากทำให้เขาหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าตอนณตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดแบบนั้นค่ะ ณตอนนี้ที่ที่ที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วหรือว่าอย่างมีคนมาถามดาวอย่างเงี้ยว่ากังวลเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคตไหมเพิ่งมีคนมาถามดาวใน story เลยดาวก็แบบแต่ก่อนอะดาวกลัวมากว่าดาวจะสามสิบและดาวยังไม่ได้แต่งงานเลย ตอนเด็กๆ ตอนครูถามว่าชีวิตจะเป็นยังไง
เออ
เรากรอกเลยดาวเชื่อว่าทุกคนเป็นอายุ ยี่สิบห้า แต่งงานอายุ
แต่งงาน
ยี่สิบแปด มีลูก ทุกวันนี้จะ สามสิบเจ็ด แล้วยังไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้น
ยังไม่ได้แต่ง
plan ต่างๆอ่ะมันไม่ มัน
มันไม่ตายตัว
มันเออมันไม่ตายตัว ก็เลยคิดว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันมันเป็นไปตามสิ่งที่เราใช้ชีวิตในประจำวันก็ได้ค่ะ
มันมีแบบมี sense ไหมคะ
เราจะไม่พูดเรื่องมี sense แล้วเพอพูดมาสองปีแล้ว sense ไม่ถูกเลยสักอัน
เออ
มันมีเขามาถามอะไรแปลกๆเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขานิ่งมากเลยอ่ะเขานิ่งมากจนเรารู้สึกว่ามันมีจริงไหมนะ แหวนวงนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่าง
มีอยู่จริง
เออ
เงี้ย ก็ก็ถ้าไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันไม่มีอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะทุกวันนี้ที่ที่เรามีกันและกันอยู่ เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นของขวัญในชีวิตในทุกๆวัน
เอาละเอาละ
ก็ข้างรักอ่ะเนาะ
นี่ละปิดจ
ปิดจบตรงนี
บ เอ้ อปิดจบตรงนี้สวยมาก
ไม่ต้องพูดต่อแล้ว
แล้วพอแล้ว
อย่า
แล้ว
unfollow อย่าเพิ่งบล็อก อย่าเพิ่งเอาไปด่า
อ่ะพี่ดาวกล้องนี้นะ
กดบล็อกตรงไหนอะกดบล็อกตรงไหน